คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวดหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมก็มาจากสามสำนักสำนักแรกทีเด็ดหวยล็อคสำนักต่อมาล่างตรงเณรแก้วสำนักต่อมาปักหลักสิบล่างครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับมากันแล้วครับปักหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างนะครับให้เลขหนึ่งเลขสามเลขห้ามาครับชุดสองตัวล่างสิบสองชุดตรงๆได้แก่หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้าครับเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าวางไว้ที่หลักสิบนะครับปักหลักสิบล่างขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับเป็นสำนักทีเด็ดหวยล็อคหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เลขวิ่งเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเน้นที่เลขสองกับเลขห้าครับชุดสองตัวหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง หก สอง แปด สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้าและด้านล่างก็เป็นชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับชุดสองตัวสอง สาม สอง หก สอง เก้า ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้าครับส่วนชุดสามตัว ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า เก้า แปด สอง สาม แปด สอง หก แปด สอง เก้า แปด ห้า สาม แปด ห้า หก แปด ห้า เก้าครับท่านผู้ชมครับขอบคุณข้อมูลจากทีเด็ดหวยล็อคนะครับที่ฝากเลขเด็ดมาให้ท่านผู้ชมนะครับเรามาดูสำนักต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสี่ล่างตรงยี่สิบชุดเต็มครับก็เป็นจากสำนักเณรแก้วนะครับก็ให้ชุดสองตัวล่างตรงมายี่สิบชุดได้แก่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ครับและวางหลักสิบที่เลขเก้าเลขสามเลขห้าเลขหกครับหลักหน่วยที่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขศูนย์ครับหมายเหตุมีเก้ากับหกนะครับและยังฝากเลขฝันชุดสามตัวเก้า หก ห้าและชุดสองตัวหก แปด เก้า แปดครับโชคดีโชคหมานจ้าจากสำนักเณรแก้วครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ